16นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จลงนศา,าราดุสีดาลัยสวนจิตลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวรโรกาสให้นางเมทินีชโลทรประธานศาลดีกานำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่72เฝ้าทุลอองธุลีพระบาทถวายสัตยปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นายพงเดชวานิชกิติกูลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม นางกรกัญญาสุวรรณพาณิชเลขาธิการประธานสาดีกาและนายทีมธงสันติเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการสารยุติธรรมร่วมเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทด้วยโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรักษาประจำศาลได้มาให้คําสัตย์ปฏิญาณก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่ เป็นครั้งแรกนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะเป็นการเตือนใจตัวเองว่าบัดน,นี้จะปฏิบัติงานเป็นผู้พิพากษาอันเป็นตำแหน่งหน้าที่สำคัญที่จะอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประเทศชาติและประชาชนในการอำนวยความยุติธรรมนั้น มีข้อควรกำหนึดอยู่ว่ากฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับรักษา <c oughs> ความยุติธรรมคนจริงแต่เมื่อจะนำมาใช้ต้องอาศัยดุลพินิษท,ที่ถูกต้องด้วยผู้รักษาจึงต้องใช้ดุลพินิษอย่างรอบคอบและรอบด้าน และวินิจฉัยสินให้ถูกต้องชอบธรรมตามตัวบทกฎหมายตามสินธรรมและตามความเป็นจริงหากท่านทั้งหลายจะได้คำนึงถึงเรื่องนี้และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จผลตามที่ได้ปฏิญาณไว้ก็จะสามารถ สร้างสรรค์การลงความยุติธรรมให้เป็นที่ศรัทธาเชื่อถือของประชาชนได้อย่างแท้จริงขออํำนวยพรให้ทุกท่านมีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่และมีความสุขความเจริญตลอดไป